นี่เป็น ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ก็ก่อนสิขึ้นคอนหัวแลงๆก็มากินข้าวเปลือกเอาครับ ให้เบิ่งครับ ตัวนี้ก็ บักจอบหลอยไล่เตะ ตลอดวันครับ หลังจาก โตเป็นหนุ่มแล้วครับ บักจอบหลอยมันก็หวงตัวแม่ครับ ครับตัวนี้เริ่มจะ เริ่มจะทับตัวแม่เป็น บักจอบหลอยก็เริ่มที่ จะไล่หนีออกจาก ฝูงครับ ชุมนี้เป็นไก่หนุ่มครับตัวนี้ก็ไก่หนุ่มครับนี่นะครับเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งหมดครับตัวนี้ก็แม่นครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งหมดครับ ก็เลี้ยงแบบปล่อยครับ แบบเพาะเพาะพันธุ์ครับเพาะขยายพันธุ์ ก็เป็นน้ำหนึ่งอยู่ครับก็ ไก่มันยังบ่คุ้นปานใดครับ มันก็คุ้นแหละครับแต่ว่ามันสิบ่ค่อยอยู่ใกล้ๆคนปานใด ครับ ว่าสิจับสิหยังก็จับยากครับ เวลาไปไสมาไสสิบ่ค่อยย่างแหละครับมันสิบินช่วงหลังๆนี่สิบินครับ บินบินตลอดครับ ช่วงหลังๆก็สิบินตลอดครับ ตัวนี้ก็ตัวงามอีกตัวหนึ่งครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ หนึ่งตัวผู้ก็หนึ่งตัว สองสามตัวสามตัว สี่ก็ตัวนี้ครับ ตัวแม่ก็หลายตัวครับ ตัวผู้เนี่ย สวย ก็กำลังออกขนสวยครับตัวผู้ ตัวผู้ก็เห็นมาแล้ว ครับนี่ตัวตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็งามครับ ก็มา หนึ่งตัวสองตัวมาอีกตัวหนึ่งครับตัวผู้ ก็จะครบห้าตัว หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว ย่างมากำลังย่างมาอีกตัวหนึ่งครับสี่ตัว ครับ กำลังมาอีกตัวหนึ่งหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว ห้ากับตัวนี้ครับตัวผู้มีห้าตัวในคุ้มนี้ครับ ครับ กลุ่มนี้จะมีตัวผู้ตัวงามครับ มีตัวผู้งาม เป็นทรงป่าหมดครับ ก็เป็นอ่าพ่อมันเป็นไก่ป่าร้อย แม่มันเป็นไก่ต่อครับ ไก่ป่าร้อยก็เอาเอาไก่ต่อไปต่ออยู่ทางสวนยางครับ ไก่ป่าก็ลงมาทับครับ ส่วนพ่อพ่อพ่อของอ่ามาไก่ลูกนี้ก็บ่เห็นดอกครับ เห็นอยู่แวบๆครับ ครับ ลักษณะก็สิคือไก่ป่าแท้ครับ มันจะค่อนข้างสิตกใจครับผม